สวัสดีครับ ผม สำหรับตอนนี้นะครับก็จะเป็น คลิปวิดีโอที่ 13 นะครับ จะเป็นตอนที่ 13 ของระบบข้อมูลพนักงานนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาทำปุ่ม Delete กันนะครับ ที่เราได้ทำในการตอนที่แล้วนะครับ โอเคนะครับ เปิดเครื่องมือขึ้นมานะครับ ตัวนี้ผมก็เป็น budget นะครับ เปิดเครื่องมือขึ้นมานะครับ แล้วก็เปิดไฟล์user list ขึ้นมาไอ้ user list ขึ้นมาครับ แล้วก็ดูตรง URL นะครับ ก็เป็น user.php id นะครับ ส่ง from id ไปนะครับ ไปลงที่ user delete.php นะครับ ทีนี้เราก็เปิด user.php ไอ้ user_delete.php ขึ้นมานะครับ อันดับแรกก็เปิดแท็บ php ขึ้นมาก่อน แล้วก็ include ในส่วนของฐานข้อมูลนะครับ ในการเชื่อมต่อฐานข้อมูลแล้วก็ include connection แล้วก็ไฟล์เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ไฟล์ connect นะครับ connect.php โอเค เพียงเท่านี้เราก็เชื่อมต่อฐานข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาเช็คกันนะครับ ก็คือเราจะมาเช็คก่อนว่า ID เนี่ยมาจริงไหมนะครับ ก็ if นะครับ not empty นะครับ not empty วงเล็บแล้วก็ get นะครับ ID แล้วก็ลอง echo id มาว่าเป็นอะไรนะครับก็ id โอเค ทีนี้เราก็มาลองดูแล้วนะครับ กด echo ปึ๊บก็จะได้ 1 ออกมานะครับ ก็ตรงกับตัวนี้นะครับ เป็น 1 โอเค เราได้ ID มาแล้ว ทีนี้ต่อไปเราต้องselect ออกมานะครับ ไม่เชิงว่า select เราจะเปลี่ยนค่าอะไรนะครับ แล้วก็ใช้ SQL ครับ เท่ากับ มันจะเป็นการอัปเดตนะครับสำหรับผม เพราะว่าผมสร้างฐานข้อมูลมาเป็น ประมาณนี้นะครับ ก็คือว่า user นะครับ ก็มี ID user full name แล้วก็ user name password แล้วก็ user level แล้วก็ user status นะครับ ในการกด delete ของผมเนี่ย ผมจะเปลี่ยน status เนี่ยให้เป็น 0 นะครับ 1 ก็คือว่าเรายังใช้งานได้ login ได้เข้าสู่ระบบได้อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น 0 เนี่ย เราเหมือนว่าเราบล็อก user นั้นไม่ให้ใช้งานในระบบของเรานะครับ ผมก็จะเปลี่ยนปุ่มเนี่ยให้เป็นการบล็อก user นะครับ ก็จะอัปเดตตัวเนี้ย ให้เป็น 0 นะครับ โอเคนะครับ ก็เขียนโค้ด SQL update นะครับ ก็ขึ้นต้นด้วย update นะครับ แล้วก็ตามด้วยตารางนะครับ ตารางผมก็เป็น user นะครับ แล้วก็ set นะครับ set ทีนี้เราจะ set อะไรนะครับ เราไม่ได้อัปเดตทั้งหมดนะครับ ผมก็จะอัปเดตเฉพาะ field นี้นะครับ ก็ user status นะครับ ผมก็เอาเฉพาะ user status นะครับ โอเค type นะครับ ตรงนี้มีความสำคัญนะครับ type จะเป็น 0 เป็น 1 นะครับ ผมขอ alert ดูก่อนนะครับ alert table โอเค เป็น tiny int นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวเลขนั่นเองนะครับ ผมก็ให้เท่ากับ 0 ไปเลยนะครับ เพียงเท่านี้แล้วก็อันดับต่อไปนะครับ เราก็จะ where นะครับทำไมถึงต้อง where นะครับ เราจะได้รู้ว่าเราต้องการ record นี้นะ ID 1 นี้นะ ไม่ใช่ว่าอัปเดตทั้งหมดนะครับ มี 50 user แล้วเราก็ไปอัปเดตทั้งหมด บล็อก user ทั้งหมดให้เป็น 0 เป็นไปไม่ได้นะครับ เราจะต้องอัปเดตเฉพาะ record นะครับ ผมก็จะอัปเดตเฉพาะตัวนี้นะครับ record ที่ 1 นะครับ โอเค ผมก็จะ where นะครับ id เท่ากับ ตรงนี้นะครับ id เท่ากับอะไรนะครับสำหรับใครที่มีประสบการณ์อยู่แล้ว id มันต้องเท่ากับ get อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเราจะส่ง 1 เข้ามานะครับ ก็คือว่าในส่วนของตัวนี้นะครับ เพราะว่าเราเลือก record ตัวนี้ เราจะ active record ตัวนี้ เราก็กดตรงนี้ เราก็ได้ id 1 ไปนะครับ ก็จะเป็น user ตัวแรกนะครับ โอเค ทีนี้เราก็มา query กันนะครับ result เท่ากับ mysqli นะครับ underscore query โอเค เชื่อมต่อนะครับ ก็ con นะครับ แล้วก็ SQL นะครับ ทีนี้นะครับก็ if เลย result นะครับ ถ้า result เนี่ยเท่ากับ true นะครับ เราก็จะ redirect ไปก็ header นะครับ ใส่ location ไปนะครับ location นะครับ ให้ไปที่ user list นะครับ .php แค่นี้เองนะครับสำหรับการกด delete นะครับ โอเคนะครับ เราก็มาลอง refresh ดู แล้วก็ลองกดดูนะครับว่ามันเปลี่ยนไหมนะครับปึ๊บเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนเป็นยกเลิกทันทีเลยนะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากจะกลับมาล่ะ เราก็แค่คลิก อันนี้แล้วก็เปลี่ยนไปเป็นใช้งานนะครับปึ๊บมันเปลี่ยนใช้งานแล้ว เราอยากจะยกเลิกทันทีเลยปึ๊บบล็อกแม่งเลยก็จะเปลี่ยนไปเป็นยกเลิกนะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะสร้างปุ่มสำหรับการบล็อก user ได้แล้วนะครับ แต่ในที่นี้ผมสื่อออกมาแบบเป็นปุ่มในการลบนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับ คาดว่าจะเป็นการล็อกอินนะครับสำหรับคลิปวิดีโอหน้านะครับ เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับผม สวัสดีครับ